มาเตรียมตัวกันนะครับ 6 คนที่นั่งดูอยู่เนี่ยเตรียมตัวนะครับ <laughs> พี่จะสุ่มเลขทีมแล้วนะ1 2 3ปึ๊บ129719ครับ129719ครับ เดี๋ยวเช็คชื่อแป๊บหนึ่งครับ น้องแคมเมอร์ไม่ซ้ำ น้องบีมไม่ซ้ำ น้องทามาโกยากิไม่ซ้ำนะครับไปเลย เอา น้องแคมเมอร์ อ๋อน้องมาทักทายเฉยๆกดเข้ามานะครับ กดเข้ามา น้องสิทธิ์จาน2ไม่ซ้ำครับบัดดีน้องสิทธิ์จาน2ด้วย ไปกันเลยครับ น้องเปิดเสียงไอ้นั่นเอาหน่อยครับ <laughs> เสียงมันเข้ามาในเกมเบาเสียงหน่อยนะครับ น้อง ยุทธภูมิบอกไม่ทันสักรอบ <laughs> น้องเขาก็อยากเล่นเร็วๆครับพี่เลยกดเร็วเลย เดี๋ยวจะได้เข้ามาเล่นกันเยอะๆครับ ชามาโกยากิ เดี๋ยวพี่ให้น้องคนอื่นเขาโดดดีกว่า บางทีพี่โดดแล้วพาไปไวเลยอะ <laughs> เนาะไม่เป็นไรกลับมาหาพี่เหมือนเดิม พี่พาไป ตรงนี้ก็แล้วกันปึ๊บ ว้าวมีคนพุ่งมาตรงนี้ ได้ อยากเล่นกับคนอื่นบ้างอ๋อเดี๋ยวน้องกดเข้ามาครับ เพื่อนๆเขาก็กดเข้ามากันครับ ใจเย็นๆครับ พี่เช็คแล้วนะครับไม่มีใครซ้ำ โอเคครับพี่อ๋อครับ น้องต้องเห็นใจพี่ด้วยนะครับ <laughs> ที่กดชื่อ ไม่ต้องชุบนะครับเดี๋ยวพี่จะไปนั่งดูครับ ปึ๊บ <laughs> น้องเข้ามาเก็บของ ตอนนี้ยังอยู่ครบครับ ปึ๊บกดไลค์ อ๋อ น้อง BM มี2คิวนำโด่งไปแล้วครับ2คิว สวัสดี8คนด้วยครับสวัสดีครับ นั่งตุ๊กตุ๊กมาแล้วครับ <laughs> นั่งตุ๊กตุ๊กผ่านไปละ นั่นนั่งตุ๊กตุ๊กแบบชิวๆเลย <laughs> อุ้ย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 ตุ๊กตุ๊กระเบิด เรียบร้อย3คิวครับ น้อง BM แน่น้อง BM BM ชิวๆเลยตานี้ นิ่มๆ6คิวไปครับอีก2คิว2คิวนะครับ เห็นไหมครับ6คิวนี่มันไม่ยากนะครับ แป๊บเดียวเนี่ยเห็นน้องเขาไหมครับ4คิวแล้วเอา ได้ยิน น้องสิทธิ์จาน2ยัง0นะครับ น้องธรรมโกยากิ ก็ยัง0นะครับ น้อง BM กระโดดกระเด้งกระเด้งนั้น จัดไปครับ6คิว พี่ว่าได้อีกตา2ตาอยู่ครับ อ๋อจำได้ครับบีมก็เพื่อนน้องใช่ไหมครับ จำได้จำได้น้องบีมนี่มาเล่นบ่อย เป็นเพื่อนกับน้องเนี่ยน้องไกด์ใช่ไหมครับ นี่น้องนี่เขาเล่นขาคู่เลยครับยิงรัวๆ4คิวเหลืออีก2คิวโอ้มีโอกาสสูงครับเหลืออีกตั้ง31คน จะเช็คดูคนอื่นหน่อยแป๊บนึงครับ น้องสิทธิ์จานยัง0อยู่ครับ น้องธรรมโกยากิ0ครับ อ๋อค่ะ น้องเขาคงแบบถนัดอะครับแต่พี่เล่นไม่ได้นะครับอย่างเงี้ย น้องเขาคงฝึกมาแล้วอ่ะ น้องบิวกลับมาแล้วน้องบิวเว้นไปหลายตาเลย น้องบิวเล่นไปกี่ตาเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูแป๊บ น้องบิวเล่นตาแรก2ตา น้องบิวแล้วนี้น้องบิวเล่น2ตา อ๋อ น้องก็เล่นได้แต่ไม่ค่อยเจอ โอกาสเจอมันยากหน่อยครับ5คิวแล้วครับ นี่ เรียบร้อย6คิวครับ รับไปแล้วนะครับน้องบีม6คิว จบแมตช์อย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวพี่เติมให้เลย น้องเขาลอยตัวแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ ยิงแบบชิวๆ เรียบร้อย7คิวด้วย บอกเลยพี่แม่ไล่ไปนอนแล้ว วันนี้มันก็เติมไป1,300 เห็นไหมครับน้องบิวเนี่ยถ้าเขาทำได้เขาก็จะทำได้รัวๆเลยอ่ะ บางคนถ้าเขาทำได้นะ บีม7คิว น้องสิทธิ์จานยังคงศูนย์นะครับ น้องทาโกยากิก็ยังศูนย์อยู่นะครับ เนี่ย8คิวแล้ว น้องยุทธภูมิบอกต้องไปนอนแล้วอ๋อครับผมเดี๋ยววันหลังมาร่วมสนุกกันใหม่ได้ครับ อ๋อครับมันอยู่ที่ดวงด้วยครับ บางทีเราสุ่มมาเจอแรงน้อยกับเราเนี่ยเราก็สบาย นะครับ สวัสดีน้อง DEAR ครับสวัสดีครับ น้องบอกไม่ทันสักตา อ๋อ น้องเขาเพิ่งพิมพ์มาตอนนี้เอง เดี๋ยวได้อีกประมาณ ตาหน้าอีกตาหนึ่งครับตอนนี้มันใกล้จะ3ชั่วโมงแล้วครับ ตอนนี้พี่ stream มา2ชั่วโมง54นาทีแล้วครับ เดี๋ยวตาหน้าได้อีกตาครับ ตาที่แล้วก็มีน้องลูกศิษย์รับไป ตานี้ก็น้องบีมลอยตัวแล้วครับ8คิว ได้แน่นอนครับ ก็ น้องสิทธิ์จาน2มี2นะครับ น้องทาโกยากิยังคง0อยู่นะครับ แต่น้องบีมนี่ลอยตัวละ ได้แน่นอน ตาหน้าอีกตานะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยพี่จัดถ้ารางวัลไม่ออก พี่ก็จะต่ออีกวันเลยอย่างสมมุติว่าวันนี้ออกแล้วพรุ่งนี้พี่อาจจะเว้นนะครับ อาจจะเว้นอาจจะมาเล่นกับน้องๆเฉยๆอย่างเงี้ย ได้ครับ ใครอยากมาเล่นด้วยก็เล่นได้นะครับ ถึงพี่ไม่แจกก็มาเล่นด้วยกันได้ครับ <laughs> แต่เมื่อวานไม่มีใครได้ไงครับพี่เลยมาต่อวันนี้ แต่วันเสาร์นี้มีแน่นอน เพราะว่าพี่ได้บัตรสร้างห้อง วันเสาร์นี้แจกแน่นอน เวลาพี่สร้างห้องก็ ที่1ขอแค่3คิว ก็รับไปเลย172แล้วก็7คิว เพราะสร้างห้องมันจะง่ายๆหน่อย7คิวก็ได้7คิวกับที่1 3คิว2รางวัล ถ้าเป็นสร้างห้องที่48คนนะครับ โอ้โหน้องบีม9คิว แต่12คิวไม่คูณ2นะครับคือจะได้แค่รางวัลเดียวนะครับ <laughs> พี่บอกไว้ก่อนเดี๋ยวน้องเข้าใจผิด10คิวเหลือเพิ่ง9คิวเอง เพราะมีน้องถามมาว่าถ้าน้องทำได้12คิวจะได้คูณ2ไหมเพชรอ๋อไม่ได้นะครับ พี่จะให้แค่รางวัลเดียวนะครับ คือแค่6คิวคือ6คิวแล้วเราจะพีชีพก็ได้ครับออกมารอเพื่อนอะไรเงี้ย แต่ถ้าเล่นต่อก็ได้ครับแต่ก็จะได้แค่6คิวที่พี่ตั้งไว้ อ๋อมันชุบน้องเขาบอกมันชุบ เดี๋ยวพี่ไปเช็คอีกคนก่อนน้องสิทธิ์จานยังคง2นะครับ ตอนนี้เหลือแค่2คนน้องทามาโกยากินั้น อ๋อดาวไปแล้วครับ ตอนนี้เหลือ2คนครับ อ๋อน้องวิน XRX คือทามาโกยากิอ๋อครับผมครับ <laughs> น้องบอกไม่หาคนไม่เจอเลย อ๋อวันนี้เพิ่งออกไปรางวัลเดียวครับแล้วก็มีตอนนี้น้องบีม นี้ได้แน่นอนละ172เพชร เมื่อกี้น้องลูกศิษย์ได้ไป1รางวัลพี่ก็เติมให้หลังจากแมตช์เลยแล้วก็ เดี๋ยวน้องบีมนี่ก็จะได้ครับ ขอให้แป๊บนึงครับ <coughs> สวัสดีน้องทัวร์ฮะ ทียู น้องเขาบอกฆ่าตัวตายเลยอ่ะ <laughs> พี่รวยจังอ๋อไม่รวยหรอกครับ ไม่รวยพี่ไม่ได้แจกทุกวันนะครับแต่เมื่อวานพี่แจกอะแล้วมันไม่ออกอะครับก็เลยมาต่อวันนี้ พี่จะแจกอาทิตย์หนึ่งครั้งสองครั้งนะครับแต่วันเสาร์นี้แจกแน่นอน โอเค น้องบีมได้แน่นอนอย่าเพิ่งออกจากทีมนะครับเดี๋ยวพี่จะ คัดลอก UID ครับ เอาเรียบร้อยครับเดี๋ยว นี่นะครับน้องบีม9คิวน้องสิทธิ์จาน4คิวโอเสียดายน้องสิทธิ์จานเหลืออีก2คิวเอง น้องบีม น้องบีมโอเคเดี๋ยวพี่คัดลอก UID แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเหลืออีกตาหนึ่งนะครับปึ๊บ นี่นะครับ ถูกต้องนะครับ ชื่อ น้องบีม555นะครับ นี่ที่พี่ ลากเมาส์ไป ปึ๊บ172เพชรโอเคครับ เดี๋ยวพี่กดเลขรหัสแป๊บหนึ่ง รอแป๊บนะครับ ไปแล้วนะครับ น้องบีม เพชรเข้าแล้วนะครับ นี่ครับ ยินดีด้วยนี่ น้องบีมเพชรเข้าแล้วยังครับ อ๋อเข้าแล้วโอเคครับ ยินดีด้วยครับน้องบีม